ครับในส่วนประเด็นของการเสวนาในวันนี้เนี่ยในส่วนประเด็นของผมก็คือว่าชุมชนจะมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนน้ำเนี่ย ให้สนองกับแผนน้ำชาติได้ยังไง นะครับกรณีนี้เนี่ยอยากให้ ทางชุมชนเองเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องทำตอนนี้ก็คือจำเป็นต้องมีฐานข้อมูลของในพื้นที่ของชุมชนของตัวเองนะครับต้องมีผังน้ำของตัวเองจะต้องมีสมดุลน้ำในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งถามว่าสิ่งเหล่านี้มีคนทำหรือยังมีคนทำแล้วหลายจังหวัดทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นจังหวัดน่านจังหวัดกำแพงเพชรอะไรพวกนี้เพื่อที่เป็นอะไรเพื่อที่เป็นข้อมูลสนับสนุนในการที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตัวเองให้ได้ หลังจากนั้นถ้าแก้ปัญหาของตัวเองได้ ในภาพรวมของตำบลนะครับทุกๆตำบลทำก็จะรวมเป็นอำเภอ อำเภอเป็นจังหวัด จังหวัดก็จะเป็นลุ่มน้ำลุ่มน้ำก็จะไปตอบสนองแผนชาติได้ทันทีซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ด้วยขอให้เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนด้วยนะครับก็จะประสบความสำเร็จครับ